ก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องนะครับ Wizzly Reality นะครับผมวันนี้ผมก็ทำคลิปแล้วก็ได้คอนเทนต์พอดีนะครับ เมื่อเช้านี้อาจจะ มีสาระที่สุดและมีสาระที่สุดในคลิปผมแล้วนะครับวันนี้ผมจะ เอาเงินของผมนะครับที่ ผมเก็บไว้ ผมจะเก็บตอนแรกผมจะเก็บไว้แบบทำนู่นทำนี่เก็บไว้ อะไรประมาณนั้น แต่เมื่อเช้านี้ผมพี่ผมได้ใช้ใช้ผมไปซื้อข้าวให้ยายนะคือไม่ใช่ ยายจริง ๆ ของผม แต่ว่าเป็นยายที่เขาเลี้ยงผมตั้งแต่เด็กนะครับ ได้ไปซื้อข้าวให้ยายเขาข้าวเหนียวกับกุนเชียงนะครับ เพื่อเอาไปให้ยายเขาเพราะที่สำคัญคือยายเขานะครับ ตาขายายเขาบอดนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องให้พี่ผมก็คือพี่ผมยายเขาก็เลี้ยงตั้งแต่เด็ก ๆเหมือนผมนี่แหละ แต่พี่เขาเลยรับผิดชอบในตรงที่ซื้อข้าวหาปลาประมาณนี้เอาข้าวมาให้ยายเขายายเขาก็บอกว่า ยายเขาไม่มีนมกินครับคือยายเขากินนมเลตตาซอย เลตตาซอยที่เป็นกล่องที่เป็นถั่วเหลืองสีฟ้าๆนะครับ ผมก็ นั่นแหละครับ กล่องใหญ่ๆนั่นแหละครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะผมจะเอาเงินหนึ่งร้อยของผมนี่ ครับผมแล้วก็จะไปซื้อนมให้ยายเขาสัก มันได้กี่แพ็คผมก็จะประมาณเอาที่ผมแบบพอซื้อได้ให้เขานะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะเอาตังค์หนึ่งร้อยของผมอะไปซื้อนมมาก็จะไปหายายเขาที่บ้านนะครับ คือบ้านจากบ้านผมไปบ้านยายเขาก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็ใกล้ๆนะครับก็สามารถเดินไปได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดผมซื้อนมอะไรเสร็จแล้วผมก็จะไปบ้านยายเขาแล้วเราก็จะไป เจอกันที่บ้านยายกันเลยนะครับ ผมโอเค แล้วคลิปนี้นะครับผมก็ผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบ จะมาแบบอะไรอย่างนี้ผมอยากทำอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ผมไม่ได้ที่แบบจะมาเอาหน้าอะไรประมาณนี้นะก็อยากทำอยู่แล้วแต่ว่าที่ผมไม่ทำคือผมอยากทำมากๆแบบ ผมอยากซื้อนู่นซื้อนี่ให้คนอื่น ๆบ้างนะครับ หรือว่าอยากหรือว่าอยากให้เงินกับครอบครัวตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ผมในวันที่ผมมีผมก็จะให้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือยายเขามองไม่เห็นนะครับ ก็เลยจะ เอาเงินที่ผมเก็บไว้คือเขาเคยเลี้ยงผมนั่นแหละครับ ผมก็เลยอยากจะตอบแทน เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมเพื่อ และคลิปนี้นะครับ ผมใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็คลิปนี้ก็อาจจะมีมีสาระหน่อยสำหรับคลิปผมก็จะมีคอนเทนต์ที่ดีขึ้นนะครับ ผมโอเค เราไปเจอกันที่บ้านยายเขาเลยนะครับ ผมไปผมไปซื้อนมก่อน ไม่รู้ว่าได้กี่แพ็คผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ผมไป อันวิทย์เอานมมาให้พี่ซื้อนมมาให้สามกล่องซื้อมาให้ก่อน อย่ากลัวผมมีกิน อ่าวิทย์ซื้อนมมาให้เนี่ยสามกล่อง วิทย์กล้วยเนี่ยผมมีกินเด้
เอาแล้ว
บอสามกล่องตังวิทย์ ตังวิทย์เนี่ย
เหรอ
ฮะตังวิทย์ซื้อมาให้ก่อนวิทย์ก็เลย วิทย์ก็เลยเอามาให้เยี่ยมก่อนกลัวเยี่ยมบ่ได้กิน
ให้พวกเล็กไปซื้อแล้วก่อนนะตั้ง
บอเป็นไรก็วิทย์ซื้อมาให้ด้วยใจ
ครึ่งโลวะ
บอเป็นไรหรอกอันนี้ซื้อให้เฉยนี่แหละอยากซื้อให้
ไปซื้อมา
อ๋อซื้อให้เฉยซื้อให้กิน
แล้วเอาตังมาจากไหน
โอ้ยตังวิทย์นี่แหละวิทย์ก็เก็บตังวิทย์นะตังวิทย์นะ
หรือ
เออวิทย์ไปเลย
ย่าย่าเป็นไหนย่า
อ๋อยาก็นะ
สบายดีวะ
ก็สบายดีก็
เจ้าคนนะ
ก็นั่นแหละ ตามสภาพคนแก่เนาะ ก็ก็ต้องนั้นอ่ะคนแก่เขาเป็นไงต้องเป็นงั้น
ยายยายหนขี้อ่อนแอเลยแล้ว
อืม
สู้ค่อยบ่ได้ค่อยแข็งแรงกว่า
เออใช่เออเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวพี่ตะนมมาให้กินเราไปแล้วเด้อ
เออในคมบ่มาติ
โอ้ยมาตั้งแต่ปีใหม่แล้ว
เด้อ
อืม
มาแต่ไปไม่ติ
เอาอวยพรให้หน่อยเร็วอวยพรให้หน่อย
ขอบคุณ
อ่าขอบคุณอะไร
ให้เรียนหนังสือเก่งๆให้ได้เป็นนายใหญ่นายโต เออให้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อ
โอเคโอเคบ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบายไปแล้วเด้อ
เออ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆ
โอเคครับ ก็โอเคด้วยนะครับผมแล้วโอเคก็ได้ที่ดูคลิปไปก็เป็นการที่เอานมไปให้ยายนะครับผมก็เออใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็เออก็ยายเขาก็อวยพรให้ผมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนเลยลงเวลาไหนก็ยังไม่รู้เลยก็รอติดตามชมนะครับว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนนะครับโอเคแล้วก็เจอกัน คลิปหน้าครับผมก็คลิปนี้ขอลาก่อน ก็ทุกขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม